สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เทศบาลตำบลศรีสำโรงนะคะอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยค่ะ ก็ติดตามสถานการณ์ในแม่น้ำยมนะคะ ซึ่ง ล่าสุดนะคะ ก็ตรงนี้มีผลกระทบ เนื่องจากว่า คันกั้นน้ำนะคะ แม่น้ำยมตรงจุดนี้แตกนะคะ ก็เลยนำให้น้ำเข้าท่วมบ้านของชาวบ้านนะคะ ก็ ก็กำลังระดมนะคะ กระสอบทรายค่ะ แล้วก็บิ๊กแบ็กนะคะ เพื่อที่จะมาปิด กั้นนะคะ ไม่ให้น้ำ ท่วมนะคะ ส่งผลกระทบนะคะ ในพื้นที่บ้านเรือนประชาชน เพราะว่าพอน้ำทะลักเข้ามาแล้วหรือคันแตกเนี่ย ก็จะทำให้น้ำเข้าท่วมในพื้นที่บริเวณริมน้ำ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าคันดินคันกั้นน้ำที่แตกไปประมาณสี่เมตรเนี่ยก็ต้องเอาบิ๊กแบ็กนะคะกระสอบทรายไปวางนะคะ ปิดกั้น เส้นน้ำนะคะ ที่จะทะลักเข้ามาเพิ่ม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ที่นี่ร้อนนะคะ วันนี้ นะคะ เดี๋ยวเราตามทีมงานแป๊บนึง คิง คิง เดี๋ยวเดินเข้าไปตรงนี้นะ เดินเข้าไปตรงนี้ ตอนนี้นะคะสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมเองนะคะ แม้ว่ามันจะผ่าน จุดที่ เสี่ยงสุดตรงในเขตเศรษฐกิจนะคะเขาก็มีการ สบายใจกันไปเมื่อคืนนี้ แต่ว่าน้ำยมปริมาณน้ำนั้นค่อนข้าง มากทีเดียวนะคะ เราคุยกับผู้อำนวยการชลประทานจังหวัดสุโขทัยบอกว่าน้ำแม่น้ำยมน่ะ คือมีประมาณมาก โดยเฉพาะน้ำที่มาจากแพร่นะคะ น้ำจากวังชิ้นนะกำลังเดินทางกันมา เดี๋ยวเดี๋ยวเอากางเกงขึ้นนิดนึง ก็ทำให้พื้นที่ สุโขทัยนะคะ เสี่ยงเลี่ยงไม่ได้นะคะ ที่จะเกิดน้ำท่วมในเฉพาะพื้นที่ที่คันกั้นน้ำพังแตกหรือพื้นที่ลุ่มนะคะ เพราะปริมาณน้ำยมนั้นมีมากจริงๆ ตอนนี้กำลังเร่งนำกระสอบทรายเข้าไปปิดกันอยู่นะคะ เดี๋ยวดูกัน
เบาเยอะแล้วเนาะ
อ๋อ นี่เขาปลูกอะไรคะพี่ ละมุดเหรอ
ไปสองเซนเลยฮะ
ยุบไปสองเซน
การได้ไหมครับ ไปไปข้างหน้านู่นมันจะลด
นี้กำลังขนกระสอบทรายไปปิด อันนี้เดินได้ไหมคะ
ได้นะครับ
เดินนิดนึง
มีหลายทางนะระวัง
เออ นั่นแหละ กลัวมันจะ
จับรถเลย
จ้ะ โอเค แฟนข่าว Reporter อยู่จุดไหนกันบ้างรายงานตัวด้วยนะคะ ใครอยู่สุโขทัยนะคะ เห็นมีน้อง บอกว่าอะไรนะคะ น้องคนไหนน้องตั้มเหรอคะ บอกสีสัตว์น้ำสูงกว่าเมื่อวานใช่ เพราะว่าน้ำยมเนี่ยจากอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่เนี่ยยังเยอะมากอยู่นะคะ ก็กำลังเดินทางมา อ่านี่ที่เราเห็นนะคะที่ อ่าคันกั้นน้ำแตกนะคะที่ศรีสำโรง ก็เลยทำให้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมตอนนี้ ตรงจุดนี้น่าจะเป็น พื้นที่เกษตรนะ เขาปลูกอะไรตรงนี้มะปรางหรือ ละมุดหรือเปล่า เราไม่แน่ใจหรือลำไย นี่นะคะ เขาก็พยายามจะเอาบิ๊กแบ็กเนี่ยมามาวางกอง นี่ปลูกอะไรอ่ะลำไยเหรอ โอ้ น้ำแรงอยู่นะ ที่พอเดินลุยไปได้อยู่แต่ว่าน้ำแรงแรง อ๋อนี่นี่โอ้ ดูตรงนู้นเด้ โอ้บ้านลุงเหรอ บ้านลุงเหรอ เป็นไง ข้างในนั้นแตกพังเลยนั่นน่ะ ข้างในแรงมากเลยอ่ะ
แรงแรงมาพังอ่ะ
อ่า ไปบ้านนะ โอ้ ลุงลุงเดินมาหาหน่อย โอ้ตรงนั้นใช่ไหมที่แตก ข้างบ้านเลยเหรอ ข้างบ้านเหรอคะ
ครับข้างบ้าน เอาไม่อยู่ครับเดี๋ยวต้องเอา
เหรอ
แดงตั้ง
บ้านบ้านบ้านพี่บ้านหรือว่าไงไม่ใช่อ๋อบ้านพี่เลยเหรอคะ
ใช่
โอ้ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยเกิดขึ้นยังไง ตรงนู้นน่ะ โอ้โหไกลๆเลยนะ
มันพังตั้งแต่ตีสองแล้วล่ะ
ตีสองเหรอ
ไม่เคยพังสักทีมีปีนี้หนักน้ำมามากเลย
โอ้ น้ำแรงมาก
นี่ขน อ่าขนของออกแล้ว อ่าต้องถ่ายตรงนู้นก็ได้กล้อง
ใช่ไหมเห็นชัดเหรอ
ได้
เดินไปไหนก็ได้ไป เออเออ โอ้โห
ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ไอ้นี่ก็ระวังไอ้ ถนนป่ะ
ใช่ตรงนี้ก็เป็นปูน
โอ้นั่นจุดที่แตกเนาะ บ้านลุงเขา เอาลุง เอา เล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น ลุงชื่ออะไรคะ
ชาวครับชื่อชาว
ชาว ชาวนามสกุล
ครับ สายจีนครับ
สายจีนเกิดอะไรขึ้นคะตรงนี้
ไอ้ น้ำมันเซาะตลิ่งพัง ตั้งแต่ตีสองกว่า เพราะเอาไม่อยู่เรากั้นกันทั้งวันแล้วนี่มันพังตรงนู้นเอาไม่อยู่เลย
อ๋อตรงนั้นเรามันเป็นคันดินเหรอ
พันดิน
อืมแล้วตรงนี้เคยเกิดไหม
ไม่เคยไม่เคยพังเลยมีปีนี้น้ำแรงที่สุด แล้วมาเยอะด้วย
อืม ปกติเราทำคันดินไว้ไว้สูงแค่ไหน
สูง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 มากเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมพันดินสูง
ค่ะ
แต่มันมันดินมันเซาะ น้ำมันเซาะมันก็เลยพัง
โอ้
เพราะน้ำมันเยอะ
ค่ะแล้วตั้งแต่เช้าตั้งแต่
ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนนะตีสองนะไม่ได้พักเลยน้ำท่วมจะถึงบ้านเลยพอดีให้ทหารมา นายกเทศบาลเอาคนมาช่วยขนของออก
อืม
ตอนนี้น้ำจะถึงพื้นบ้านแล้วนะก็เลยแต่เราก็เฝ้าบ้านเรา
นอกจากบ้านแล้วตรงนี้มีสวนเลยไหมคะ
มีมีส่วนเนี้ยที่เขาเนี่ยที่หญ้า
อ๋อญาติเป็นสวนอะไรคะ
ส่วนละมุด
ละมุดใช่ไหมเอออย่างอย่างนี้ก็ต้อง
อ่า แล้วเนี่ยมันออกไปเนี่ยมันจะไปนมรบ้านนาเลย
อ๋อเหรอน้ำมันจะ
อ่าตอนนี้น้ำตีตีหลังละ
ปีหลังจะเข้าเขตเทศบาลไหม
เนี่ยเขตเทศบาลเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยมันจะไปแบบหมู่หนึ่งบ้านนาอะไรเงี้ย
อ๋อก็จะเข้าท่วมแน่
เนี่ยใช่ใช่ท่วมแล้วไปหลังสชนั่นแหละ
ค่ะ หลังหลังสภเหรอ
สชโรงเรียนสช
สช โรงเรียนสช ศรีสำโรงเนี่ยนะคะ
ใช่ใช่
อ่าฮะเออ
เนี่ยตอนนี้ทั้งใต้ก็จะเริ่มตลบแล้ว เพราะน้ำมันไปแรงมาก
เออ ค่ะปีนี้คิดว่าน้ำมันมากกว่าทุกปี
อ่ามากกว่าเลยมากกว่ามะ แต่ดีแล้วที่อื่นมันพังมั่งไม่งั้นละแย่เลยเนี่ย
ค่ะ
พอหนองวงก็พัง
อืม
วังทองก็พัง
อย่างนี้เขาเอาบิ๊กแบ็กมาวางมันจะพอช่วยได้ไหม
ก็มันก็ช่วยแบบทางนู้นไม่เดือดร้อนไงก็เบาอะให้เราทางแต่ของเรานี่มึงไงเดี๋ยวมันดันขึ้น
ให้มัน ค่ะอ๋อก็ให้ปล่อยให้ทั่วไป
อ่าเพราะเราก็ต้องยอมว่าขนเยอะหมู่มาก ใช่ไหม เราขนของแล้วเดี๋ยวมันดันขึ้นนะก็ไม่เป็นไร
อันนี้ถือว่ามากกว่าปีห้าสี่ไหมลุง
แม่มากนะมากมาก
มากกว่าปีห้าสี่ใช่ไหม
พอของเราไม่ไม่เคยพังเลย
อ๋อแล้วตอนปีห้าสี่ของลุงท่วมไหม
อ่าไม่
อ๋อไม่ท่วม
เนี่ยมีปีนี้เนี่ยที่พังท่วมมา
อืมหนักเลยเนาะ
อ่าครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะ
อ่าอ่าสู้ครับครับผมครับ
อ่านี่บ้านนะคะเดี๋ยวเกิดบ้านหน่อย
ครับ
บ้านนาเหรอ
อันนี้หมู่ห้าของตาล
หมู่ห้า
อ่าของตาลเขตเทศบาล
อ๋อเขตเทศบาล
ครับ อ่าเนี่ยทางนู้นละท่วมหมดเลยก็ เดินได้เดินได้ ทำไม่ได้ เพราะว่า ไม่เลยนะฮะไม่เลย
ค่ะ มันแรงนะจริง
มัน มันเป็นช่องน้ำเลยช่องน้ำได้เดินระวัง
จับจับไป มันแรงมันแรง จับนี่ค่ะ
ใจเย็นนี่
ใช่ แต่เราไม่ต้องเข้าก็ได้เพราะว่าโจรโดนแล้วดูดูตรงนี้พอ
นี่มันซอสอ่ะ
เออ
น้ำแรงนะครับ
น้ำแรงค่ะ ไอ้จริงจับดิ โอ้ เหมือนน้ำตกเลยเออ อ๋อ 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 เยอะเนาะ ข้างในมันมีบ้านคนปะ
มีครับ คนเขาปลูกบ้านครับ
อ๋อ
ก็ ก็เลยกัน ไว้ บ้านที่ไว้
ค่ะนี่ก็เป็นนะคะจุดที่คันดินกั้นน้ำนะคะในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลศรีสำโรงค่ะที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะคะซึ่งเป็นคันดินกั้นน้ำแม่น้ำยมนะคะแตกนะคะก็เลยทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมนะคะพื้นที่บ้านประชาชนนะคะแล้วก็สวนเกษตรนะคะในพื้นที่ ก็หลายหน่วยงานกำลังเร่งนะคะนำบิ๊กแบ็กนะคะมาวางกั้นค่ะเพื่อที่จะช่วยชะลอน้ำนะคะไม่ให้ไหลเข้าไป ท่วมนะคะพื้นที่เขตเมืองของอำเภอศรีสำโรงค่ะซึ่งดูจุดที่เกิดคันดินแตกเป็นบริเวณกว้างตรงนี้นะคะก็ถือเป็นจุดเสี่ยงที่อันตรายนะคะอย่างที่ทางกรมชลประทานบอกนะคะว่าตอนนี้น้ำในแม่น้ำยมนะคะมีจำนวนปริมาณมากแล้วก็น้ำจากอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ก็ยังไหลลงมาเรื่อยๆดังนั้นเลี่ยงไม่ได้นะคะที่ปริมาณน้ำในแม่น้ำยมจะส่งผลให้ เกิดคันดินแตกนะคะแล้วก็ทำให้น้ำเข้าท่วมในจุดที่มีความเสี่ยงนะคะ อ่า ค่ะยังไงเราก็จะติดตามเรื่องนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูพื้นที่นะคะบริเวณที่วังชิ้นน้ำแพร่มาดูว่าน้ำตรงนั้นมันเยอะขนาดไหนเพื่อจะทำการแจ้งเตือนมาถึงพี่น้องในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาติดตามกันสวัสดีค่ะ